โอ๊ยทำงานอีกแล้วนี่โมไปห้องยี่สิบสี่กันไปทำงานกันเถอะ
งานเยอะนะช่วงนี้ห้องยี่สิบสี่
ใช่
ชั่วโมงน่าจะเหมาะสุด
เออ
ไปดูกันดีกว่าไป
ใช่ไม่รู้มีห้องเอ้ยโต๊ะว่างหรือเปล่า เปิดเลยดิโม มีโต๊ะว่างไหม
โต๊ะเต็ม เต็มทุกวันเลยอ่ะ
นิโมห้องเต็มอีกแล้วอะไม่มีห้องว่างเลยทำไงกันดีอ่ะ
อืม อ๋อ เรามีทางออกอยู่ทางนึง ทำไมไม่ลองใช้ P S U Booking ล่ะ เพราะว่าในแอปพลิเคชันนี้มีฟังก์ชันหลายฟังก์ชันเลย ไม่ว่าจะเป็นการจองโต๊ะหรือว่าดูปริมาณคนในห้องนี้ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคน หรือว่าห้องสมุดเราก็สามารถจองได้เช่นกัน หรือว่าถ้าออมอยากจะไปสนามกีฬา หรือว่ากลัวว่าคนจะเยอะที่สนามกีฬาก็สามารถใช้แอปพลิเคชัน P S U Booking ได้เหมือนกันไปโหลดเลย
แอปอะไรนะ
P S U Booking มีทั้งระบบ
อ๋อ
iOS และ Android เลย ไปลองโหลดดูได้
โอเคเดี๋ยวเราจะเปิด
เดี๋ยววันหลังเวลาเรามาทำงานจะได้ไม่ต้องแบบ ดูว่ามีคนเต็มในห้องนี้จะได้มากันเลยเราจะได้จองกันล่วงหน้าจะได้ไม่ต้องมาเสียเที่ยวแล้วก็เสียเวลา
โอเค เออข้าวหลังจะจองละไม่มีห้องว่างเลยโอเคโอเค
โหลดเลยโหลดเลยตอนนี้เลยจริง ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไหนในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แห่งนี้ ก็สามารถจองได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเวทีกลาง ห้องคอมพิวเตอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นสนามฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ สนามแบดมินตัน ไม่ว่าจะเป็นโรงยิม ไม่ว่าจะเป็นลานกิจกรรมหอพัก ไม่ว่าจะเป็นสนามฟุตซอล และสถานที่เหล่านี้สามารถจองได้ผ่านแอปพลิเคชัน P S U Booking ค่ะ
จองสถานที่ง่ายแค่ปลายนิ้ว สะดวก ทันใจ กับ P S U Booking ขอบคุณค่ะ